สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Mini Electric หรือว่า Mini Cooper S E แล้วก็วันนี้นะ เราจะ test range ระระยะทางใช่ไหม <laughs> โอเค หลายคนนะ คน Thai เขาสนใจคันนี้ ใช่อ่าผมได้ยิน feedback นะ และอันนี้นะ มันเป็นมอเตอร์กับแบตเตอรี่จาก บี เอ็ม ไอ สาม แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอ่าอันล่าสุดนะของ ไอ สาม เขาใช้ สามสิบสาม กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่ แต่ว่ามันมี ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าอ่าแปลว่าอันนี้มันเท่ากับ ไอ สาม เอส ไอของ i เออของ บี เอ็ม นั่นนะแล้วตอนนี้นะเราก็กำลังชาร์จ ตอนนี้ไปถึงที่ไหนล่ะ ไปถึงไหนแล้ว เก้าสิบเก้า โอ้ จอนี่มันดูโคตรยากเลยกลางวัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอเค เกือบจะเสร็จแล้วเนี่ย เราจะชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะขับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะชาร์จอีกทีหนึ่งแล้วก็ขับ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มินิมันก็เป็นอย่างนี้นะ ข้างใน วุชเบาะนี่นะผมรู้สึกว่ามันเป็น sport seat นะใช่ ถ้าคุณก้นบานนี่ก็มันก็จะแคบหน่อย ใช่เหมือนผมอะใช่ ก้นบานกินนักนะอืมแล้วก็เอ่อข้างในข้างหน้านี่มันก็มีจออย่างนี้นะแล้วมันมีปุ่มนี่เลยอ่ะอ๋อใช่ใช่เอ่อแล้วก็เรากำลังเปิดแอร์อยู่กำลังชาร์จ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตาม specification นะ คันนี้มันจะขับได้ สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ผมกะว่ามันน่าจะขับได้ประมาณ สองร้อย กิโลเมตรนะวันนี้อะอากาศดีประมาณ ยี่สิบ องศา เราก็live stream แล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องเปิดเอ่อใช่รอให้มันชาร์จเสร็จก่อนแล้วเราก็ต้อง reset ทุกอย่าง แล้วก็จะเริ่มขับ เราต้องใช้ Eco Mode มันมีปุ่มข้างล่างนั่นนะ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่อ Sport E โอเค not sport uh, mid green โอเค green alright reset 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 โอเค go โอเค เราก็เริ่มขับแล้วนะ แล้วก็เราต้องขับ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ว่าเราขับแค่แป๊บเดียว เราต้องจอดที่นี่ เราจะเช็คน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักรถไอโอเคบลุ๊บมันน่าจะเป็นประมาณ พันสี่ร้อย กิโลนะ กับคนขับ คนขับตุย <laughs> โอเค front axle oh oh Whoa, eight hundred sixty. All right, all right. The whole car. Oh.
One four eighty. Wow. I think it's heavier than the, the i three, which has carbon fiber. แล้วก็มานี่ที่มีสอบเป็นอย่างนี้นะ สบายดี อากาศดี กี่องศาเนี่ยโอ้อ่าแล้วคราวนี้มันมี head up display มันเป็นกระจกอย่างนี้ แต่ว่ากระจกมันมันมืดหน่อยนะ เหมือนกับว่ามันติดฟิล์มเลยอะ <laughs> เออแล้วก็เออสิบแปดจุดห้าองศา แล้วก็เราก็ได้ตั้งไว้ว่าเอ่ออันนี้อ่ะเอ่อไฟนี่นะเดี๋ยวต้องต้องปรับปรับแสงหน่อยเนี่ย ไฟนี่นะ มันจะโชว์แบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่มันลดลงมันก็จะค่อยๆหายไปเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันเป็นลดลงนะ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าน้อยนะโหร้อยยี่สิบเก้าวัตต์เอาต่อกิโลเมตร โห <laughs> โอเค ก็เหมือนที่ผมคิดแล้วนะว่า คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่มันเสียงดัง ใช่ เก็บเสียงไม่ดีเลย โอเค ตอนนี้เราได้ขับ เอ่อเท่าไหร่เนี่ยเกือบหกสิบกิโลเมตรแล้ว เราใกล้จะถึงเอ่อฮอใหม่โอเคทริปอยู่นี่นะสิบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับแสงหน่อย เนี่ยสิบแปดจุดห้าองศา แล้วก็เราได้ขับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้ว แล้วก็ดูสิ มันใช้ไฟฟ้าน้อยเนี่ยร้อยสามสิบเอ็ดนะโห มันใช้ไฟฟ้าน้อยมากแล้วคันนี้ผมก็สังเกตนะ เมื่อวานตอนผมขับที่ไฮเวย์นะ แบบนี้ผมก็ขับ ร้อยยี่สิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วผมสังเกตว่ามันไม่ มันไม่ไปเกิน สองร้อย วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ ผมก็รู้สึกเลยทันทีเลยว่าคันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็เนี่ยมินินะ มันก็ใช้อะไรจาก บี เอ็ม ไอ สาม มา แล้วก็ บี เอ็ม นั่นแหละเขาก็พยายามตั้งนานเลยนะ โชว์โชว์ off ว่า บี เอ็ม มันเบาดีนะ มันใช้คาร์บอนไฟเบอร์แล้ว บี เอ็ม มันก็มียางยางบามันมันยางนี่มันเล็กเท่าจักรยานเลยอะเท่าเท่ารถเครื่องนะ แล้วก็อะไรสารพัดเลยนะเขาพยายามจะทำให้ บี เอ็ม มันมันใช้ไฟฟ้าน้อย จนถึงมีคนมีคนหนึ่งเอาเครื่องกับแบตเตอรี่ของ บี เอ็ม เอามาใส่ในมินิ และมินิใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า บี เอ็ม <laughs> ตลกว่ะ <laughs> บี เอ็ม นี่ก็ไม่น่าจะเสียเวลาทำคาร์บอนไฟเบอร์อะไรเอายางอะไรกับหมูใส่ <laughs> เออโอเค เราเพิ่งจะกลับรถที่บริมันดอนนะตอนนี้เรากำลังจะกลับไป ทางเดิมแล้วก็ตอนนี้นะ ร้อยยี่สิบแปดเอ้ยเอ้ยมืดตื่นเลย <laughs> เดี๋ยวขอโทษร้อยยี่สิบแปดเมื่อกี้เป็นร้อยยี่สิบเจ็ดนะตอนนี้ตอนนี้มันเราขึ้นดอยมันก็ขึ้นเลยนะ โอ้โหแปลว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ยเราต้องดูจนสุดท้ายเราต้องกลับไปที่เดิมก่อน เราจะดูผมอยากจะรู้ว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหนแต่ว่ามันน้อยนะเนี่ยน้อยกว่า เอ็ม จี น้อยกว่า อี สองร้อยแปดแต่ว่ามันไม่มีที่เมืองไทยน้อยกว่า Honda E ใช่คันนี้มันเล็กพอๆกับ Honda E แต่ว่าใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Honda ฮะ เออ โอเคตอนนี้เราใกล้จะจบแล้วนะ test เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เราเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่แบตเตอรี่ แล้วก็เนี่ยจริงฝั่งนี้นะมันก็จะโชว์ว่าเราเหลือแบตเตอรี่สองอีกสองขีดใช่ไหม แล้วก็ ที่กลมเนี่ยนะวงกลมเนี่ยนะมันก็จะโชว์ว่าเนี่ยไฟมันจะดับไปนะตอนเราแบตเตอรี่มันลดลงอ่ะก็ มันก็มันก็เลิศนะใช่แต่ว่ามันมีความหมายอะไรเพราะว่าเราก็เห็นที่นี่แต่เราก็เห็นที่นี่ด้วยอ่ะ <laughs> ใช่ไหม เออโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเราจะกะว่าเราต้องขับไปที่ไหนนะอ่าตอนนี้ต้องขับไปอีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบกิโลเมตรรถขับได้อีกสามสิบกิโลเมตรอ่า โอเคโอเคก็ อืมไม่รู้ว่าจะขับไปถึงไหนนะอ่ะลงไปในอีกนิดหน่อยนะมั้ง โอเคเรากลับมาที่เดิมนะที่ Ionity แล้วก็ตอนเราเช็คข้อมูลนะ เราขับสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรแล้วก็เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เราใช้ไฟฟ้าแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะผมถือว่ามันต่ำนะมันมันพอๆกับ Ioniq หรือว่า Kona นะประมาณนั้นนะใช่คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยเท่ารถเกาหลีเลย เอ่อแล้วก็แปลว่า เราขับได้สองร้อยสามสิบหกกิโลเมตรตาม specification ของ วี แอล ที พี นะมันจะเป็นสองร้อยสามสิบสี่ก็แปลว่าเป๊ะเลยกับสเปคนะแล้วก็เรามี สามสิบจุดสาม กิโลวัตต์ hour นะในแบตเตอรี่เนี่ยที่เราสามารถที่จะใช้ได้อะเป็นมันเป็นเขาจะเรียก net capacity gross gross capacity เป็นสามสิบสาม กิโลวัตต์ hour โอเคก็ดีตอนนี้เรากำลังชาร์จเอ่อตอนนี้ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะชาร์จถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะลองขับ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วตอนนี้เออเราไปแค่ยี่สิบนาทีนะแล้วก็เรากลับมาแล้วก็เหลือแล้วก็มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าที่จริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในยี่สิบนาที มันไม่ได้เร็วมากนะถ้าเราเทียบกับ อี สองร้อยแปด หรือว่า เอ็ม จี อ่ะเออ แล้วเนี่ยคันนี้อ่ะมินิอ่ะมันมาช้าไปถ้านี่มันออกมาสักปีสองพันสิบเจ็ดมันก็ยังเลิศอยู่แต่ว่ามันมาสามปีช้าไปอ่ะทุกวันถ้าเป็นวันสองพันยี่สิบมันอ่ะคันอื่นนี่มันเร็วกว่ามันขับได้ไกลกว่ามันชาร์จเร็วมันอะไรเนี่ยนอกจากคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อย เออใช่ แต่ว่าโอเค ผมก็ซื้ออาหารเนี่ย ผมหิวนะ อันนี้เป็นอาหารเม็กซิกัน เป็น tortilla เนี่ยโอ้โหแล้วก็ที่นอร์เวย์นี่เขาเริ่มใช้ส้อมเอ่อเขาจะตัดพลาสติกกันนะ แต่เป็นมันจะเป็นส้อมไม้อย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวลองกินนะ เป็นยังไงเนี่ย อืม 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 อืมมีชีสละลายด้วยเนี่ย แล้วก็ pulled pork เราต้องเราต้อง ลองดูว่ามันลำก่อนเนี่ย อืม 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 ดีได้กินผัก ลำ ลำใช้ได้ อืม เนี่ย โอ้โหตัวเตีย เดี๋ยวต้องต้องเอามาสักชิ้นหนึ่งเลยนะจะกินยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเลอะในนี้แน่นอนเลยนะ อืม อืม โอเคตอนนี้เราชาร์จถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะ reset trip แล้วเราก็จะไปแล้ว โอเค เราเริ่มแล้วนะ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปุ้ม <laughs> เกือบ ยี่สิบ องศาข้างนอก แล้วก็ โอ้ แต่ว่าช่วงล่างคันนี้นะมันแข็งนะเนี่ย โอ้แล้วถ้า ถ้าเราขับไปที่ไหนนี่มันมันมีอะไรขลุกขลักนะมันจะเราเรารู้สึกเลยนะ แล้วก็ผมกะว่ามันมันจะใช้ไฟฟ้า ร้อยเก้าสิบ วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ เนี่ย ร้อยแปดสิบแปด แต่ว่าเราลงดอยตอนนี้ ร้อยแปดสิบแปด อ๋อเรามันอาจจะเป็น ร้อยเก้าสิบ นะ ถ้าเป็น ร้อยเก้าสิบ นี่แปลว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยเท่าโคนอเลย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูโอ้โอ้โอ้โอเคนะไม่ค่อยแย่ อ่ะมันจะมีอีก ถ้าเราผ่านสะพานแล้วนะ มันจะมีอีกที่หนึ่ง ช่วงล่างอันนี้มันรู้สึกแข็ง พอๆกับโมเดลสาม Performance นะไอ้เนี่ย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 อันนี้มันโอ้ โอ้โอ้มามาอีกไปนี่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 อ่ะเอาอีกเอาอีกโอ้โอ้แล้วก็ อันสุดท้าย โอ้โอเค เออ <laughs> ตอนนี้เรากลับมาที่ Ionity ดอนแล้วนะ แล้วก็ คันนี้นะ ตอนเราขับ ร้อยยี่สิบอ่ะ มันใช้แค่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันน้อยมากนะ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ถ้าเราเทียบกับ เอ็ม จี หรือว่า Honda นะ คันอื่นนะมันใช้ไฟฟ้าเยอะเลยนะ คันนี้อ่ะ มันผมว่า โอ้โห ประทับใจแล้วนะ ใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ มันมันเท่ากับ Taycan นะนะ ใช่ Taycan ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ <laughs> ผมไม่น่าจะเชื่อเลยนะ แล้วก็เราขับ อ่า ร้อยสี่สิบหกจุดหก กิโลเมตรตอนเรา test เนี่ยนะ แล้วตอนเราก่อนเราเริ่มนะเรามี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเรากลับมาเราเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลย แล้วก็ก็แปลว่าคันนี้อ่ะ ถ้าเราขับเร็วนะมันขับได้ ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะ ดีมากเลย ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเลยอ่ะ อือหือแบบว่า ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นี่นะ ที่เราใช้อ่ะมันมันมันดีกว่าโคนานะ มันต่ำเท่ากับ Ioniq เลยประมาณนั้นแหละหรือว่า Model สามแล้ว Model สาม กับ Ioniq ผมรู้ว่ามันเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าน้อยสุด คันนี้ก็เหมือนกันมินิเนี่ยดีมากเลย แล้วก็แต่ว่าตอนเราดูไฟฟ้านะ ถ้าเราขับเร็วอ่ะ เราจะได้ ยี่สิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์เอาเราไม่ได้ สามสิบจุดสาม ก็แปลว่าถ้าเราขับเร็วอ่ะ มันจะมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันเสียไปที่เป็นความร้อน ผมก็ตอนแรกผมหวังว่ามันจะน้อยกว่านี้ แต่ว่าตอนเรา test คันไหนวะ e-tron มันมันเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ loss เพราะว่าเพราะว่าอันนั้นแบตเตอรี่มันใหญ่กว่า อันนี้คันนี้มันแบตเตอรี่มันเล็กไงมันก็ต้องมันต้องดูดกระแสมากกว่าที่มันจะต้องการขับอะไรนะประมาณนั้นนะใช่ก็ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ทำไมมันใช้ไฟฟ้าน้อยมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าข้างหน้านะมัน เขาปิดอุดข้างหน้าที่มันไม่ต้องการหรอกเอ่อที่จะให้ลมอะไรเข้ามานะแล้วข้างหลังมันก็ดู smooth หน่อยนะก็ ผมว่าเขาเอ่อมินิเขาอาจจะไม่ตั้งใจทำให้คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าพอดีว่ามินิมันมันมีทรงอย่างนี้อยู่แล้วอะแล้วเขาก็แค่เอาเครื่องกับแบตเตอรี่ของ ไอ สาม มาใส่ในนี้ แล้วมันก็กลายเป็นใช้ไฟฟ้าน้อยอะมันไม่ได้เหมือนเหมือนเทสลาหรือว่าหรือว่าฮุนไดอันนั้นเขาตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุดใช้ไฟฟ้าน้อย อันนี้มันเหมือนกับว่าเขาบังเอิญทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็ก็แปลว่า จริงๆตั้งแต่แรกแล้วว่า แบตเตอรี่กับเครื่องของโดยเฉพาะเครื่องกับเกียร์กับอินเวอร์เตอร์นะของ ไอ สาม มันดีมันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าตอนเราใส่ใน ไอ สาม ไอ สาม มันสูงมันบานมันยังไงก็ไม่รู้มันมันตอนเราขับเร็วมันเปลืองไฟฟ้า แต่ว่าตอนเราใส่ในมินิมันกลายเป็นดีกว่าเดิม <laughs> เออโอเค แล้วคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ